อีกหนึ่งพลังบวกที่ร่วมบวกพลังความดีสู่สังคมไทย
ผมนะฮะ รับราชการนะครับเป็นอาจารย์นึกสนุกกับเพื่อนนะครับก็ไปทำรายการโทรทัศน์ทางอินเทอร์เน็ตเป็นรายการชื่อครัวกากาครับในส่วนของครัวกากาก็เป็นอีกแค่บทบาทหนึ่งนะฮะในฐานะอาจารย์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือคนละบทบาทกันคือจริงๆแล้วเนี่ยการการกู้เงินเพื่อการศึกษาผมว่าในทางหนึ่งเนี่ยถ้ามีความจำเป็นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่ทำได้การกู้ยืมเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมีจิตสำนึกนะฮะที่จะใช้คืนเพราะว่าเงินที่เราเอามาใช้ในการศึกษาเนี่ยที่เรากู้ยืมมาเนี่ยมันเป็นเงินส่วนรวมก็ไม่ใช่เงินของคนใดคนหนึ่งแต่มันเป็นเงินสังคมทีนี้ถ้าเราสามารถคืนเงินที่เรากู้ยืมมาเพื่อการศึกษาได้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราคืนเงินของสังคมกลับไปสู่สังคมฮะเราต้องทำนะครับเพราะเราเป็นพลังบวกของสังคมไทยวันนี้ครับ
กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ขอชื่นชมพลังบวกในตัวคุณคมกฤช อุ่ยเต็กเค่ง ที่ร่วมบวกพลังแห่งความดีสู่สังคมไทย